เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ วิถีไทยวิถีถิ่น พื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่สร้างสุข ตลาดไนท์ตากวินเทจ จังหวัดตาก เทศบาลเมืองตาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สคล องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชนจังหวัดสุโขทัย ขอเชิญ ร่วมงานอนุรักษ์ประเพณีสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสาม เมษายนศกนี้ และวันที่ สิบสี่ เมษายนศกนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกา กิจกรรม ย้อนวันวานแอตตาก วิ่งวิบากชมปิงวิ่งว่าว และชมหนังกลางแปลง ณ ลานสร้างสุข ตลาดไนท์ตากวินเทจ ริมน้ำปิง อำเภอเมือง จังหวัดตาก ชม นิทรรศการว่าวไทย ภูมิปัญญาไทย และเรื่องราวเอกลักษณ์ของว่าวไทย บูธสาธิตการทำว่าวไทย บูธสาธิตและจำหน่ายอาหารพื้นเมือง อาหารถิ่นเมืองตาก รังสรรค์เมนูจากข้าวเกรียบงาดำ อาทิเช่น ข้าวเกรียบงาดำสด ยำข้าวเกรียบงาดำ เมี่ยงจอมพล อย่าลืม มาย้อนวันวาน ร่วมย้อนยุค ร่วมสมัย วิ่งวิบากชมปิง วิ่งว่าว และชมหนังกลางแปลง ภายใต้มาตรการป้องกัน โควิด สิบเก้า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ อย่างเคร่งครัด อย่าลืม เรามีนัดกันนะคะ